ท่านผู้ชมครับการแข่งขันกีฬาคนพิการแห่งชาติครั้งที่ สามสิบสอง หรือว่าศรีสุพรรณเกม ได้เปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ท่ามกลางบรรยากาศที่เรียบง่าย แต่คงไว้ด้วยความสวยสดงดงาม ภายใต้คอนเซปต์กีฬาสู่มิตรภาพที่ไร้พรมแดนครับ พิธีเปิดการแข่งขันที่สนามกีฬากลางจังหวัดสุพรรณบุรี โดยได้รับเกียรติจากนายสมศักดิ์ภูรีศรีศักดิ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเป็นประธาน ท่ามกลางประชาชนชาวจังหวัดสุพรรณบุรีให้ความสนใจเข้ามาชมกันเป็นจำนวนหลายพันคน จากนั้นเป็นการแสดงของเหล่านักเรียนในชุดใจภาคเพียรรอยตามพ่อ ต่อเนื่องด้วยชุดที่สองที่ชื่อว่า ใจเกิดก่อต่อเติมฝัน นำโดยน้องทัน นิชชาลีเป็นเอกชนะศักดิ์ที่พิการทางขาทั้งสองข้าง ในการเดินทางไปเข้าร่วมแข่งขันกีฬานักเรียนที่ประเทศสิงคโปร์ร่วมให้เกียรติร้องเพลง ขอมือเธอหน่อย สร้างความประทับใจและเสียงปรบมือให้กับผู้ชมรอบสนาม ส่วนชุดที่สามวงดุริยางค์ได้นำนักกีฬาทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดเข้าสู่สนาม ซึ่งมีมาสคอตเป็นปลาม้า เป็นสัตว์นำโชคของการแข่งขัน พร้อมกับคอนเซปต์ของการแข่งขันกีฬาคนพิการแห่งชาติครั้งที่ สามสิบสอง ว่า กีฬาสู่มิตรภาพที่ไร้พรมแดน จากนั้นนายกนกพันธ์จุลเกษม ผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทย ในฐานะประธานอำนวยการจัดการแข่งขัน ได้กล่าวรายงานต่อนายสมศักดิ์ภูรีศรีศักดิ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ขณะที่นักกีฬาที่ทำหน้าที่จุดไฟในกระถางคบเพลิง ได้แก่นางสาวอำนวยเวชวิธาน นักกีฬาวีลแชร์เลสซิ่ง และนายวัชรินทร์ชาลี นักกีฬาฟุตบอลคนพิการของจังหวัดสุพรรณบุรี ท่ามกลางแสงสีเสียงที่สวยสดงดงาม ไม่แพ้พิธีเปิดการแข่งขันกีฬาแห่งชาติเมื่อกลางเดือนที่แล้ว โดยนายกนกพันธ์จุลเกษม ผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทย ได้แสดงความพึงพอใจกับพิธีเปิดการแข่งขันที่จังหวัดสุพรรณบุรีทำได้อย่างสวยสดงดงามและสมเกียรติ แต่เป้าหมายใหญ่ยังคงต้องการพัฒนานักกีฬาสู่ระดับสากลเหมือนเดิม
ครับก็ต้องขอขอบคุณทางจังหวัดเจ้าภาพนะ เอ่อเปิดได้อย่างอย่างอย่างสวยงามแล้วก็ เอ่อสิ่งสาระสำคัญของพิธีเปิดก็ครบถ้วนนะครับ แล้วก็เนื่องจากเป็นกีฬาคนพิการก็เอาเอาคนพิการเข้ามามีส่วนร่วมทั้งทั้งแสดงทั้งเต้นรำทั้งเอ่ออะไรทุกอย่างก็ถือว่าเอ่อ ความเสมอภาคเท่าเทียมกันก็มีอยู่นะครับ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีสำหรับวันพิธีเปิดในวันนี้ ในในในภาพรวมของของการจัดการแข่งขันทั้งสองรายการ ก็เป็นเป็นเรื่องธรรมดาครับเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาแห่งชาติต้องพ่วงกีฬาคนพิการแห่งชาติ เพราะว่าเราต้องการเอาเอา เอาทั้งสองเกมนี้เป็นกลไกในการพัฒนา นักกีฬาของเรานะครับ ทางเราก็เน้นมาตรฐานในการจัดการแข่งขันทุกๆด้านนะครับทั้งสองเกม แล้วก็รวมไปถึงกีฬาเยาวชนด้วยนะครับ สุพรรณบุรีมีความพร้อมอยู่แล้วนะครับทางด้านสนามกีฬาบุคลากร บุคลากรมีทั้งโรงเรียนกีฬามีทั้งสถาบันการพละศึกษา เพราะฉะนั้นก็เอามาใช้ประโยชน์ในการจัดการแข่งขันได้เป็นอย่างดี นักกีฬาปีนี้กีฬาแห่งชาติสุพรรณบุรีประสบความสำเร็จอย่างสูง แต่เราเราเราอยากจะเน้นโฟกัสไปตรงจุดที่ว่า นักกีฬาทั้งคนปกติและคนพิการสามารถทำลาย สถิติแห่งประเทศไทย สามารถทำลายสถิติซีเกม หรือว่ารักษาแชมป์หรือว่ามี นักกีฬาหน้าใหม่ ฉายแสงขึ้นมา เรื่องนี้เป็นเรื่องเป็นประเด็นสำคัญที่เราเราเราพยายามเน้นให้สร้างให้ กลไกทั้งสองชนิดเนี่ย สรรหานักกีฬาก้าวเข้าไปสู่ทีมชาติเราต่อไปในอนาคตครับ
นับจากวันนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ จะเป็นการชิงเหรียญทองอย่างเป็นทางการในทุกชนิดกีฬา ไฮไลท์และบรรยากาศสามารถติดตามได้ในทุกช่วงข่าว เอกชัยพวงทองถ่ายภาพ ชนะพัฒนผล รายงานจากจังหวัดสุพรรณบุรี
สุพรรณบุรีเกม ศรีสุพรรณบุรีเกม ศรีสุพรรณบุรีเกม